ไม่ต้องนอนเฝ้ายังไงป้าก็ไม่ให้มึง วันนี้ป้าแฮปปี้มาก <laughs> ได้ผักที่ชอบ <laughs> ม่วนไส้ม่วนไส้ดิ <laughs> ได้ผักที่ชอบ ปลาแดกบองเด้อพี่น้องปลาทูเสกตัวยเด้อบ่ค่ะ เพิ่นจะกินข้าวได้หลายเด้อมื้อนี้ <laughs> มีบ่ล่ะข้าวได้หุงใหม่บ่
บ่มีเหลืออีก
โอเค ไม่พอจะได้หุงให้ใหม่ เมื่อคืนนี่เพิ่นตื่นขึ้นมากินข้าวเกือบเบิดหม้อ
ไหน
เจ้าอะล่ะ
ผู้ใด
มันคือเหลือหน่อยแท้มื้อเช้านี่
ก็ยังกินตอนช่วงค่ำมาแหละ
เหรอ
ยังโง่แบบยัง
แงโอ้นึกว่าเพิ่นตื่นขึ้นมา โอ้เพิ่นบ่ได้ซัดข้าวเบิดมื้อเพิ่นแบบตบท้ายก่อนนอนน่ะนะ <laughs> ตบท้ายก่อนนอนไปเบิ่งว่า เบิดมื้อหนูบ่ได้เบิ่งหม้อข้าวตอนไปตื่นเอ้า ข้าวเต็มหม้อคือเหลือซ้ำนี่อะนะ
โอ้ย โง่แบบโง่แบบไง
<laughs>